สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาทิตย์ศรีสุทธก
ค่ะและดิฉันชำนาญสระรณพณอยุธยาค่ะ
กับรายการข้อคิดรอบตัวที่นำเรื่องราวต่างๆรอบตัวมาเป็นข้อคิดเพื่อให้เกิดความสุขกับตัวเรากันนะครับ
ค่ะคุณอาทิตย์คะช่วงนี้เข้าหน้าหนาวเราไม่ทราบ plan จะไปรับลมหนาวที่ไหนหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับตั้งใจว่าจะไปแถวเชียงใหม่ครับเพราะอากาศที่นั่นดีจะได้เหมาะกับการนั่งสมาธิครับ
โหยฟังแล้วอยากไปเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ว่ามันจะมีค่านิยมหนึ่งนะคะที่พอหน้าหนาวแล้วคนก็จะแห่ไปที่ลานเบียร์ไปจิบเบียร์แล้วก็เขาเชื่อว่าจะทำให้ร่างกายอบอุ่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นค่านิยมที่ทำให้คนกินตายแต่ว่าคนขายรวยเลยนะคะเนี่ย
ฟังแล้วน่ากลัวจังเลยนะครับทั้งๆที่เมืองไทยนะครับก็เป็นเมืองพุทธศาสนาแต่กลับติดอันดับขี้เมาอันดับโลกได้ยังไงกันครับเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็เลียนแบบผู้ใหญ่แล้วก็ยังโดนล่อลวงจากบริษัทธุรกิจต่างๆที่ทำให้เขาต้องเข้าไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วนะครับเหล้าเบียร์นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับเป็นเครื่องดื่มที่เป็น สินค้าสีดำแล้วก็ทำให้บ้านเมืองเรานั้นเกิดโทษต่างๆมากมายไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าโรคร้ายต่างๆครับ
โอ้โหนี่ถ้าเราไล่ถึงโทษภัยของเหล้าเบียร์คงหมดเวลารายการแน่เลยนะคะเอาเป็นว่าเราไปกราบเรียนถามพระมหาดร.สมชายฐานาวุฒโธกันถึงประเด็นเหล้าเบียร์หายนะเมืองพุทธค่ะ
ดีเลยครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีข่าวเรื่องของชาวพุทธนับแสนคนรวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์ได้ร่วมกันไปคัดค้านการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทเบียร์ช้างซึ่งผมก็จะได้ถามประเด็นนี้ไปด้วยเลยนะครับ
มันมีอยู่ตามร้านค้าทั่วไปแทรกซึมอยู่ใน
กราบนมัสการ
นมัสการพระ
ทุก
พระอาจารย์
อาจารย์ค่ะ
แห่งทุกหน
ครับ
เจริญพร
ยัง
พระอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของการชุมนุมคัดค้านการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจหรือว่าเบียร์ช้างซึ่งมีคณะสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากออกมาคัดค้านในครั้งนี้ไม่ทราบว่าคณะสงฆ์เห็นความสำคัญอย่างไรจึงได้ออกมาคัดค้านในครั้งนี้ครับ
เจริญพร อาตมาคิดว่าภาพนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนี่ มีสิ่งที่เราเองต้องฉุกคิดขึ้นมาสองอย่างทีเดียวนะ อย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยพระท่านคงไม่อยากออกมาอย่างนี้กันหรอก
ค่ะ
ท่านออกมาอย่างนี้กันแสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ร้ายแรง และจะก่อผลเสียให้เกิดขึ้นสังคมไทยอย่างมหาศาลจริงๆจนท่านทนอยู่เฉยอยู่ไม่ได้
อืม
จึงต้องออกมาค้านอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือบอกว่าเป็นสิ่งที่เราเองชาวพุทธเนี่ยจะต้องฉุกคิดแล้วว่า เราทำอะไรกันอยู่ ทำไมต้อง เพิกเฉยจนคณะสงฆ์เนี่ยต้องออกมากันอย่างนี้
อืม
ถ้าตามหลักเนี่ยไม่ควรถึงขนาดต้องคณะสงฆ์ออกมาเลยเนี่ย
อืมค่ะ
ญาติโยมเนี่ยพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมชายหญิงเนี่ยน่าจะ ได้ทำหน้าที่ตัวเองมากกว่าให้พระท่านอยู่สงบสงบในวัดเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดท่านต้องมาตากแดดมารอนแรมมากันทั้งประเทศกันขนาดนี้เนี่ยเป็นหมื่นๆรูปเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคงต้องถามตัวเองกันละ หนึ่งเรื่องนี้ร้ายแรงมาก
ครับ
เป็นผลเสียหายอย่างร้ายแรงจริงๆท่านถึงต้องออกมาอย่างนั้นสอง เราชาวพุทธทุกคนควรจะต้องตื่นตัวและรับผิดชอบงานพระศาสนาในหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกามากกว่านี้
อืม
นี่แสดงว่าเราละเลยเพิกเฉยจนกระทั่งว่าพระท่านเนี่ยอดรนทนอยู่ไม่ได้แล้วต้องมาทำอย่างนี้กันเนี่ย ซึ่งมันไม่ควรจะต้องถึงจุดนี้เลยเจริญพร
แล้วพุทธศาสนิกชนบางคนค่ะอย่างมีคนมาพูดกับอ้อเหมือนกันว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ดื่มนะคะทำไมเราต้องออกไปคัดค้านด้วยผลเสียมันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
เจริญพร เรื่องของ เหล้าเบียร์เรื่องของแอลกอฮอล์นี่นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเป็นมิจฉาวณิชชา
อืม
ชนิดหนึ่งคือเป็นอาชีพที่ ผิด ก่อให้เกิดโทษทั้งผู้ประกอบอาชีพนั้นและสังคมโดยรวม
อืมค่ะ
คือเป็นอาชีพที่เป็นบาปนะ
ค่ะ
เพราะโทษที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะคนประกอบอาชีพนั้นด้วยคนดื่มเท่านั้นคนอื่นก็ต้องเจอด้วยอย่างพวกเราคงเคยเห็นภาพที่ คนอะไรล่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยกำลังไป
อ๋อ
ช่วยเจ้าหน้าที่ในการเอาจักรยานที่ถูกขโมยต่างๆจักรยานยนต์นี่นะ
ช่วยค่ะ ค่ะ
ครับ
ขึ้นรถอยู่ๆก็คนขับรถเมาแล้วมาชนเข้าจนโอ้โหแบบ
โหภาพนั้นนี่
ทั้งพิการทั้งเสียชีวิตแบบน่าอนาถมาก
ใช่ค่ะ
ถามว่าเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงเขาช่วยราชการอยู่นะ แล้วเขาก็ไม่ได้ดื่มทำไมก็ต้องถูกคนดื่มชนด้วยล่ะ
อืม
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 แล้วปีหนึ่งมีคนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าแต่คนเมาเหล้าเนี่ยขับรถชนเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปปล้นจี้ข่มขืนฆ่าในกี่คน แล้วเขาจะไปเรียกร้องกับใคร จะบอกไปเรียกร้องคนชนที่คนชนเขาก็จนๆนะ
ค่ะ
ไปเรียกร้องยังไงตายไปแล้วเนี่ยเขาไม่มีจะใช้ให้หรอกแต่จะไปเรียกร้องกับบริษัทผู้ผลิตเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาผลิตเสร็จเขาขายได้ตังค์เขาจบแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
อย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นคนแม้เราจะไม่ดื่มแต่ว่าผลกระทบของด้านเหล้าเนี่ยมันก็มาถึงตัวเราได้อย่าง
รอบตัวเลยถามว่าลูกไม่ดื่มเนี่ยแต่พ่อดื่มเหล้าแล้วเมาอาละวาดทุบตีแม่
อืม ค่ะ ค่ะ
เตะลูกนี้เนี่ยนะ แล้วอย่างนี้เนี่ย ลูกไม่ดื่มทำไมลูกต้องเจอด้วยล่ะ
อืม
ภรรยาไม่ดื่มทำไมต้องเจอแข้งสามีด้วยล่ะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ถูกเนี่ยนะอย่างนี้เนี่ย ผลกระทบไม่ได้เกิดเฉพาะคนดื่มแต่มันรอบตัวไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งๆที่ในปี 2548 เราก็เคยออกมาคัดค้านกันแล้วรอบหนึ่งทำไมครั้งนี้ต้องออกมาอีกครั้งหนึ่งด้วยครับอาจารย์ครับ
ก็คงแสดงคงยังไม่จบ ถ้าหากจบไปแล้วก็คง
อืม
ไม่ต้องมีการค้านกันเนี่ยแต่เป็นว่ามีความพยายามจะเข้าตลาดอีกทั้งคณะสงฆ์ทั้งญาติโยมจริงๆไม่เฉพาะชาวพุทธนะ
ครับ
ไม่เห็นภาพออกมาว่าแม้กระทั่งเพื่อนศาสนิกอื่นเนี่ยจะเป็นชาวมุสลิมก็ตามคริสต์ก็ตามซิกก็ตามก็เห็นภาพว่าออกมาเนี่ย
อืม
กันเยอะแยะมากมายเขาก็เห็นโทษ ว่าโทษภัยร้ายแรงเนี่ยจะเกิดขึ้นสังคมไทยจริงๆเนี่ย
อืม
ครับ
งั้นขอร้องว่าให้มันจบไปครั้งนี้เถอะ
ค่ะ
อย่าเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกเลยเนี่ย
อืม
แค่นี้มันก็ปัญหาหนักหนาสาหัสพออยู่แล้วนี่นะ
อืม
คนที่ไม่ได้ดื่มทำไมก็ต้องเสียภาษี อากรตัวเองเอาไปแก้ไขปัญหาจากคนดื่มเหล้าบางคนจะมองว่าเอ๊ะเรื่องธุรกิจแอลกอฮอล์ก็ให้ภาษีสรรพสามิตรัฐบาลปีนึง 70,000 ล้านนะ
ค่ะ
ครับ
แต่มีการวิจัยสำรวจแล้วพบว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยที่รัฐบาลจะต้องไปแก้ไขประมาณปีละ 190,000 ล้าน
อืม
ถ้าเราเองมองในแง่ธุรกิจอย่างที่เขาชอบมองกันเนี่ยในเชิงเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจนะ งานอะไรที่ทำไปแล้วมีรายได้ 70,000 ล้านแต่ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่าย 190,000 ล้านน่าทำไหม
ไม่น่าเลยครับ
อืม
ต้องบอกว่าขาดทุนยับเยินใครเป็นคน
ครับ
อืม
ขาดทุนสังคมไทย คนไทยทุกคน และในเมื่อตอนนี้ก็ขาดทุนขนาดนี้ทำไมถึงจะยอมให้เกิดความขาดทุนมากขึ้นไปอีกล่ะ
อืม
แล้วบางอย่างมันตีราคาเป็นตัวเงินไม่ได้นะ
ค่ะ
คนถูกรถชนตายไปคนเราตีค่าชีวิตเขาเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ไม่ได้เลยครับ
ถือแม้ไม่ตายเนี่ยในครอบครัวที่ถูก ผู้ใหญ่ที่เมาเหล้าแล้วก็ทุบตีเนี่ยนะเราประเมินค่าความเสียหายทางจิตใจของลูกที่ต้องเติบโตผู้ใหญ่ที่มีปมเหมือนเป็นแผลอยู่ในใจนะเราตีค่าตรงนี้ยังไง
อืม
แล้วไม่ใช่คนสองคนนะแต่เป็นล้านล้านคนเนี่ย
อืม
ความรุนแรงในครอบครัวสาเหตุหลักมาจากเหล้า
ค่ะ
ตรงนี้มันประเมินค่าไม่ได้ ไม่คุ้มกันเลยเจริญพร
เรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียเลยนะคะพระอาจารย์เพราะว่าเท่าที่อ่านข่าวเนี่ยจะเห็นว่าสาเหตุหลักที่อยากจะเอาบริษัทเบียร์ช้างเข้าตลาดเนี่ยก็เพราะว่าจะทำให้
ไม่คุ้มเลยไม่คุ้ม
Market Cap เนี่ยโตขึ้นแล้วก็มีมูลค่าถึง 130,000 ล้านบาทเลยทีเดียวตรงนี้การคัดค้านของเราเนี่ยค่ะมันเป็นการเรียกว่าอย่างที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นการทำให้เศรษฐกิจเนี่ยแย่ลงไปกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
เจริญพรตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าหากว่าให้ธุรกิจน้ำเมานะเข้าตลาดหลักทรัพย์ อนาคตมีสองอย่างที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
คือหนึ่ง สังคมเสื่อมสังคมไทยเสื่อม
อืม
อันที่สองคือ ตลาดหลักทรัพย์เสื่อม
อืม
อืม
ถามว่าเป็นยังไง
ครับ
คือถ้าเกิดว่าให้ธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ หากให้ตลาดหลักทรัพย์เจริญนั่นหมายถึงว่าธุรกิจที่เข้ามาต้องผลประกอบการดี
ค่ะ
อัตราการเติบโตดีอยู่เฉยๆก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
มันต้องเติบโตตลอดผลกำไรต้องเพิ่มตลอดนั่นหมายถึงว่าเหล้าจะต้องขายดี
อืม
ไปขยายกิจการเอาเงินจากตลาดหลักทรัพย์ที่ออกหุ้นได้เนี่ยก็ไปขยายกิจการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายให้คนดื่มเหล้าเยอะๆ
ค่ะ
บริษัทจะได้มีอัตรากำไรเยอะตลาดหลักทรัพย์ก็จะได้เจริญ
ค่ะ
นั่นคือว่าสังคมไทยจะต้องเป็นสังคมขี้เมาหนักกว่าปัจจุบันอีก
อ
สังคมเสื่อืม
ม
แต่ถ้าเกิดเราเองมาควบคุมการดื่มแอลกอฮอล์ที่เขาพยายามพูดกันว่าอย่าไปห้ามเข้าตลาดให้เขาเข้าเถอะแต่ไปคุมการดื่มดีกว่า
การใช้อืมฮึ
ครับ
ถ้าเกิดคุมได้ผลจริงนะ ตลาดหลักทรัพย์จะเสื่อมเพราะว่าเหล้าจะขายไม่ออก
ครับ
แล้วเอาธุรกิจที่กำลังจะเสื่อมเข้าทำไม
อืม
นี่มันคือเป็นความขัดแย้งกันเอง
อืม อืม
มองแค่ซีกเดียวถ้ามองภาพรวมคือถ้าธุรกิจน้ำเมาเข้าตลาดแล้วก็ มีแต่เสียกับเสีย
ค่ะ
ไม่สังคมเสื่อมก็ตลาดหลักทรัพย์เสื่อม
อืม
ไม่มีทางที่จะดีทั้งคู่ได้เลย คุมเหล้าอยู่ธุรกิจก็ขายไม่ออกน้ำเมาขายไม่ออกหุ้นก็ตกตลาดหลักทรัพย์ถูกดึงตกไปด้วย
ครับ
พอของไม่ดีเข้ามาถึงปั๊บมันก็ระบาดเสียหายไปทั้งตลาดหลักทรัพย์เนี่ย แต่ให้ตลาดหลักทรัพย์เจริญ ก้าวหน้าบริษัทธุรกิจน้ำเมาก็ต้องขายได้เยอะๆ
ค่ะ
กำไรเยอะๆสังคมไทยก็แย่
อ
เสื่อมื
ม
เห็นมีแต่เสียกับเสีย
ครับ
ไม่มีดีเลยคนบอกว่าเอาเข้ามาตลาดหลักทรัพย์จะได้เจริญก้าว